Toyota All New Commuter 2019 รถสำหรับครอบครัวใหญ่ไปได้ทั้งตระกูล เพราะรุ่นนี้ 15 ที่นั่งครับท่านผู้ชมครับ 15 ที่นั่ง เป็นรถยอดนิยม นะครับของตลาดที่เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่เหมาะสำหรับนักเดินทางเหมาะสำหรับการเดินทางไปเป็นหมู่คณะ รุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,800 cc รุ่นสุดท้าย generation ที่ 6 ของ Toyota และคันนี้นะครับ ไมล์แค่ 9,981 กิโล ใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วครับ ผมจะพาไปดูว่า เอ๊ะ รถไมล์ 9,000 กิโลนี่ มีมือสองเลยเหรอ และสภาพเป็นยังไง ผมจะพาไปดู รูปลักษณ์ภายนอกเหมือนที่ท่านเห็นนะครับ เจนสุดท้ายนะครับ เจนที่ 6 ข้อดีของรุ่นนี้นะครับ ถ้าท่านใดเคยนั่งรถตู้หรือมีรถตู้ดู มีรถตู้นะฮะที่ใช้อยู่ จะเห็นว่า รุ่นนี้ล้อหน้านะครับล้อหน้าเขาอยู่ขยับมาด้านหน้า หน้าเขาจะยาว และเบาะผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ตรงประตูนั้นจะอยู่ด้านหลังล้อหน้าทำให้การให้ตัวหรือระบบการสะเทือนเนี้ยนิ่มนวลกว่ารุ่นก่อนๆนะครับ ถ้ารุ่นหัวช้างเองเนี่ยจะกระเด้งกระดอน แต่ถ้าอย่างนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าช่วงล่างหรือสมรรถนะในการขับขี่ความสะดวกสบายจะดีกว่านะครับ ท่านใดไม่เคย สังเกตเนี่ยลองดูนะครับ ผมเพิ่งขับไปที่สปป.ลาวมา รุ่นนี้ขับดีนั่งนิ่มนั่งสบายนะฮะ อย่างท่านเห็นนะครับว่า คันนี้นะฮะไฟสายปิ๊งเลย เพราะรถคันนี้ไมล์น้อยมาก เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเครื่องยนต์สำหรับคันนี้นะครับเป็นยังไงนะฮะ เครื่องบล็อกนี้นะฮะ 1GD FTV นะครับที่อยู่ในบล็อกเดียวกับ Toyota Revo Toyota Fortuner นะครับ 163 แรงม้า D4D Common Rail นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับท่านผู้ชมครับ เวลารถวิ่งมากวิ่งน้อยดูน้ำมันเบรก เพราะน้ำมันเบรกถ้าใช้หลายแสนกิโลน้ำมันเบรกจะ อาจจะดำจะสีเข้ม แต่นี่น้ำมันเบรกใสปิ๊งเลย ต่อมาคือน็อตฝากระโปรงนะครับท่านผู้ชมครับน็อตไม่เคยขยับบ่งบอกว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีการชน 100% นะเพจอยู่ตรงนี้นะครับ เพจปี 19 นะครับ เดือน August นะฮะเพจอยู่ด้านใน นะครับมีตำหนินิดนึงตรงแผ่นกันความร้อนนะครับ แผ่นผนัง ซับเสียงด้านในนะมีรอยขาด เพราะว่าอาจจะโดนฉีดน้ำแล้วทำให้มันลอกออกมานะครับ แต่นี่ไม่เกี่ยวกับเรื่อง body เรื่องโครงสร้างนะครับใหม่มากเครื่องยนต์นะครับล้อเป็นล้อ standard จากโรงงานนะครับ 9,000 กิโล 9,000 กิโลนะฮะ ยางโยโกฮาม่า นะครับ ปี 19 วิ่ง 9,000 โลนี่ยางยังใหม่เลยนะครับ ยางดอกยังเต็มเลยนะครับ เลขไมล์นะครับเลขไมล์น้อยนี่คือจุดขายของคันนี้เลยนะเลขไมล์น้อยนะครับ 9,900 กิโล พวงมาลัย หัวเกียร์นะครับ เหมือนรถใหม่ จอมีมาให้พร้อมนะฮะจอด้านหน้า และที่สำคัญนะครับ เบาะ สภาพรถใหม่ยังไงอย่างนั้น กลิ่นใหม่ยังอยู่ กลิ่นใหม่ยังอยู่อ่ะเดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะครับ เดี๋ยวพาเดินด้านตูทางโน้นมา คันนี้ติดจอใส่กล้องถอยมาให้ โดยปกติเขาจะไม่มีจอไม่มีกล้องมาให้นะครับ แต่คันนี้มีจอมีกล้องมาให้ นะครับ นะฮะเบาะ ด้านหลัง 4 แถวนะครับ 3 4 12 ด้านหลัง 12 ที่นั่ง ด้านหน้าอีก 3 รวมเป็น 15 ที่นั่ง เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ไปได้ทั้งตระกูลนะครับ ถ้าตระกูลเยอะ 30-40 คนก็ไม่ได้นะ แต่ถ้าตระกูลที่ 15 คนอย่างเงี้ยก็สามารถเดินทางไปได้ ไปได้ทั้งครอบครัวอย่างนี้ดีกว่านะครับ นี่คือความใหม่ของเขา เจ้าของดูแลรักษาดีมากนะครับ ซื้อไปจอดซื้อไปไม่ได้ใช้ผ้าหลังคาทุกอย่างนะฮะ ใหม่มากๆ กลิ่นใหม่ยังอยู่ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากได้รถตู้รถสำหรับครอบครัวใหญ่นะครับ ขวัญใจนักเดินทางที่เป็นรถยอดนิยมนะครับ ยอดนิยมสำหรับรถที่ใช้เดินทาง Commuter ตอบโจทย์ในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบำรุงดูแลรักษาเครื่องยนต์ที่ทนทานนะครับ ราคาขายต่อที่คุ้มนะครับ ได้ราคาดีที่สุดต้องยกให้ TOYOTA COMMUTER นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ มาดูตัวจริงมาลองขับได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีทุกวันนะครับ หรือสนใจข้อมูลเพิ่มเติมโทรมาคุยกับผม 084-777-6699 นะครับ หรือมีรถเปลี่ยนรถเฉดยังไงก็แล้วแต่มาแลกกันได้ ฝากกดติดตามไว้นะครับ เวลามีรถเข้าใหม่นะฮะสภาพสวยๆดีๆแบบนี้ผมจะมารีวิวให้ท่านดูในทุกๆวัน วันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบพระคุณที่ติดตามมงคลคาร์เซ็นเตอร์ สวัสดีครับ